หลังจากที่เราดู ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นบันไดนะคะ บันไดไม้ค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนช่อง รับแสงนะคะ ตรงบันไดนะคะทำให้บันไดไม่มืดนะคะ บันไดไม่มืด เวลาเราเดินบันไดถ้าบันไดมืดเนี่ยก็จะทำให้อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะแล้วก็การที่เรามีช่องรับแสงแบบนี้ ก็จะทำให้แสงแดดนั้นได้เข้ามาในตัวบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่างๆกันด้านบนนะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ แล้วก็ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องนอนแรกกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะนะคะ เป็นขนาดประมาณ3 เมตรครึ่งคูณ 3 เมตรครึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ เราใช้เตียง 6 ฟุตนะคะ วางแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็เป็น 2 บานใหญ่นะคะ ที่สามารถอยู่อาศัยร่วมกันได้เนี่ย2ท่านได้สบายๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านวอลเปเปอร์จัดเซตเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ เวลาซื้อบ้านตัวอย่างก็จะมีข้อดีแบบนี้ค่ะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเราจะจัดให้มัน match กันทั้งหมดเลย มันจะดูสวยงามนะคะ เป็นการตั้งต้นที่ดี ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่รู้ว่าจะจัดแต่งบ้านยังไง การซื้อบ้านตัวอย่างนั้นท่านก็จะตัดปัญหาในเรื่องของการต้องไปตกแต่งบ้านนะคะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าพอเราอยู่ไปนะคะ เราก็ค่อยๆซื้ออย่างอื่นเข้ามาเติมเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่2ค่ะนะคะ ห้องนอนที่2ก็ขนาดเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือเราก็ใช้เตียง 6 ฟุตนะคะ เตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้าบาน 2 บานใหญ่นะคะ ห้องนี้ก็อยู่ได้2ท่านเช่นกันค่ะนะคะ ห้องนอนใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนที่3กัน ห้องนอนที่3เป็นห้องนอน master bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ จัดแต่งเอาไว้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็มีผ้าม่านวอลเปเปอร์ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะจัดแต่งให้ match กันทั้งหมดเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตู้บานใหญ่มากนะคะ ตู้บานใหญ่ ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะเฟอร์นิเจอร์เราก็พิถีพิถัน